อนะครับแล้วกันนี้ครับผมขอเชิญครับสำหรับคุณมอฟฟีนครับเล่นอยู่ในการมอบตำแหน่งครับให้กับค ok ุณฟ <pl ains> ้าใสครับกับ SPR Empowering ร r ริงฟูแลดแสดงความยินดีนะครับจากคุณฟ้าใสด้วยนะครับ และขอบคุณนะครับคุณปอพลุคุณเอสและคุณพิชชี่จนันหยางสูงครับขอบคุณทั้งสามอันด้วยนะครับและสำหรับในช่วงของวันนี้นะครับผมขอเชิญนะครับน้องฟ้าใสครับผู้กิดการเก่าอะไรสักเล็กน้อยครับดเดชฟ้าใสครับโอ้โห <laughs> จริงๆของแรกที่ที่อยู่ในหัวนะตอนนี้คือ It's great to be back ดีใจมากที่ได้มีโอกาสกลับมานะคะก็เบื้องต้น,ตอ,น <sighs> อยากจะขอบคุณพี่นวัตแล้วก็ MGI Organization มากมากที่ให้โอกาสนี้กับมาใส่ได้มีโอกาสกลับมาได้ร่วมงานกับ Miss Universe Thailand แล้วก็ Miss Universe จ um ังหวัดต่างๆค่ะขอบคุณมากๆ it really means the world to me and y o l l never understand

when they believe in themselves, have courage to take that first step and to never give up in the face of adversity. On stage, I said, I wouldn't be standing here today if it wasn't for me following my dreams. But today, I would not be standing here today if it wasn't for Pinamon and this grand international organization for giving me the opportunity to come back and be involved once again. Thank you so much. And for anyone who has a dream, I want you to believe in yourself.

และอยากจะให้จำจึงทางชื hmm. ่และความรักเรานะั้นในการที่เราทำเป้าหมายนะถึงแม้ว่ามันอาจจะใช้เวลานานแค่ไหนแต่เชื่อว่าใส่คาว่ามันคุ้มค่ากับการรองอยนแน่นอน <Yeah. S 1> Good luck to everyone tonight And good luck to everyone who has a dream ขอบคุณมากคนะ่ะ